อุปกรณ์ชาร์จรถยนต์หรือ EV Charger โหมด 2 โหมด 3 โหมด 4 แตกต่างกันอย่างไร ถ้าเป็นอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์แบบใช้ปลั๊กเสียบแบบนี้ ก็จะเรียกว่าอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ในโหมด 2 ครับ ซึ่งเป็นการจ่ายไฟ AC ให้กับรถยนต์ มีกำลังไฟฟ้าไม่สูงมากนัก อยู่สักประมาณ 2.4 กิโลวัตต์ แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ที่ติดตั้งถาวรที่ติดตั้งกันตามบ้านเรือนทั่วไป ที่เป็นการจ่ายไฟ AC ให้กับรถยนต์ ก็จะเรียกว่าอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์โหมด 3 ครับ ก็จะมีทั้งขนาด 7.4 กิโลวัตต์ ซึ่งใช้ไฟ 1 เฟส แล้วก็จะมีทั้งขนาด 11 กิโลวัตต์ และ 22 กิโลวัตต์ ซึ่งใช้ไฟ 3 เฟส ถ้าเป็นขนาด 22 กิโลวัตต์เนี่ย ก็จะเรียกว่าเป็นแบบ AC Fast Charge ครับ แต่อุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ที่ติดตั้งตามสถานีชาร์จรถยนต์ทั่วไป ที่เป็นการจ่ายไฟ DC ให้กับรถยนต์ ก็จะเรียกว่าอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ในโหมด 4 ครับ หรือที่เรียกว่า DC Fast Charge นั่นเอง